โอเคครับวันนี้เราก็อยู่ที่หนองประจักษ์นะฮะ ก็นั่งอยู่กับคุณก๊อตท่าซาน้อยนะครับ
ดีครับ มึงจะถ่ายอะไรนักหนา
เป็นครับ ผมก็รอคุณเอ่อ คุณอะไรวะ แนกเกอร์ตินเนอร์ครับสองพี่น้องตระกูลเฟียว ตอนนี้ก็รอมาเกือบหลายชั่วโมงละฟ้าก็เริ่มมืดละ
ก็ทักทายที่ว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
เอ้าทำไมมาสว่างวะ <laughs> แม่งในนี้แม่งกำลังจะมืดที่อะ เออวันนี้เราจะมาทำอะไรอะแล้วนี่เราจะไป Slender Man นะฮะ
ก็ Slender ก็ประมาณว่า เล่นแบบว่าหากระดาษนะครับ แบบว่า Slender Man ครับ แต่ไม่ถึงว่าเกม Slender หรอกนะครับ
ครับตอนนี้เราก็นั่งรอนะครับกับผมปอน SOULSKIP นะฮะ แล้วก็คุณชาฮิโกะนะครับ
เราก็ต้องรอต่อไปครับ
มันจะมาตอนไหนวะ
อ่าโอเค งั้นตัดคลิปตอนไปโรงเรียนแล้วกันนะครับ เจอกันครับ
โอเคครับเจอกันบ๊ายบายเจอปืน
มึงชื่ออะไร
โอเคครับตอนนี้เราก็ได้มาห้าแผ่นแล้วนะฮะ
อย่าเดินเสียงดังครับ ไม่ได้เสียงดัง มือกล้องครับอย่าเดินเสียงดังครับ กูขอร้อง
เบาสุดแล้ว
มึงคิดว่ามึงเห็นเลย คิดว่าคนคนนั้นเหมือนกัน
ทำคุณเนี่ย สนุกใหญ่
คุณแรกเกอร์ครับลองทางนี้สิครับ มันได้ทั้งสองฝั่งนะครับ เฮ้ยเดเกอร์มาดู
มาทางนี้ครับ ไฟฉายครับคุณไฟฉายครับ
มึงไฟฉายมึงถือไฟฉายมึงก็ดูมั่งดิ
ทางนี้มันทางตันครับ
ดูทั้งสองทางครับ ทางกันครับทาง เข้าไปได้ครับ เข้าไปได้ ไป
เฮ้ย นั่นมันอะไรอ่ะ ตรงนี้จะไม่ผิดเป็นสหกรณ์นะฮะ ตอนผมอยู่ไม่มีรอยมือนะ เฮ้ยตอนกูมามีรอยมือไหมวะ ไม่เชื่อ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขามาตอนนั้น เขาจำไม่ได้ครับว่าเขาเขาเดินผ่านครับ คุณต้องเข้าไปในหลุมนั้นได้นะครับ
มันจะมาส่องดูรอยมืออีก มีข่าวดีจะบอกครับตอนที่เราได้ห้าแผ่น พอดีว่ามือมันไปโดนมันเลยถ่ายไม่ได้ครับ
ฮะ
โอเคตอนนี้ก็เริ่มถ่ายมาแล้วโอเคได้อยู่
ฮะบอกว่าตัดคลิปห้าแผ่นเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆจะขึ้นไปอาคารสองไหมครับ
ชั้นสองครับชั้นสอง
ด้านหน้าอะไรก็อาจจะมีฮะ ขึ้นไปชั้นที่กดดันที่สุดเลยอะ สอง
แล้วก็ครับผมบอกครับว่าที่พวกมึงพูดกันนานๆไม่ได้ถ่าย
ใช่ครับ
เอออาจจะไม่ได้ถ่ายไม่พูดกันตั้งนานไม่ก็พูดซึ่งไงยังพูด
น้ำอะไรวะ น้ำอะไรวะ
เหี้ย
นะครับงั้นก็มา
ไปครับไฟฉายนำครับ ทางขวาก็สุดทางฮะหรือจะไปทางซ้ายดีไหม ไปทางซ้ายมือ
ครับครับ
มีอะไรไหม เฮ้ย ค้างคาวครับโรงเรียนนี้มีค้างคาวเยอะครับ
ก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เราได้แค่ห้าแผ่นครับก็คือเมื่อกี้
จากสิบห้าแผ่นนะฮะ
เมื่อกี้เพิ่งได้ถ่ายครับคือมือกล้องมันเสลอนะครับ
มี no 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 นะฮะมีเอ่ออะไรเนี่ย
ครับก็ช่างมันนะครับก็คืออ่านไปแล้วครับโอเค
โอเคครับ ไปทางนู้นไหมครับหรือว่าขึ้นชั้นสามครับ
ไปทางนู้นหน่อยดีกว่าครับ นะครับก็เร่งแผ่นครับ
Slender Man เดินขึ้นมาไม่ไม่เห็นพอเดินมานี่เจนเห็น
โอเคครับ
โอ้ชั้นนี้มันกดดันยังไงไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยจริงดิ
จริงๆเขารู้สึกมันกดดันยิ่งหายเลย
มึงสองกันได้มีสองได้ ขอลอง
ไม่ใช่
ไม่มีก็ขึ้นชั้นสามนะครับ
ด้านหลังนี่จะไปเอาเนาะ บอกกล้องมึงอย่านำหน้า
กล้องครับกล้องอยู่ข้างหลังเพื่อนครับ
อยู่หลังมันหวั่นไหวครับ
ก็แต่ตรง
เฮ้ยมึงไม่เป็นห่วงกูเลยใช่ไหม
ห่วงอยู่แต่ว่าไม่ถ่าย
จับมือไว้เราไปด้วยกัน
ไปให้ถึงก่อน
เฮ้ย I say goodbye
ออกท้าย
เฮ้ยชั้นสามปะ
ขึ้นนะครับ
ไปเลย บรรยากาศอย่างนี้ใช่เลย Left four Dead ใช่ไหม โอเค
โอเคครับเราก็ขึ้นมาชั้นสามครับตอนนี้
โอ้โหเงียบๆอย่างงี้ใช่เลย
ไปทางนี้ก่อน
ทางซ้ายปะขวาลายซ้ายดี พาไปดูวะ ห้องน้ำมันห้องน้ำเปิดไฟได้ไหมวะ
อยู่ข้างหลังครับอยู่ข้างหลังครับ
หายเป็นห่วงมากเลยนะ เฮ้ยอะไรเปิดไว้นะ เฮ้ยเฮ้ยลิ้นชักเปิดได้ไงวะ
เฮ้ยดูลิ้นชักดิเฮ้ยดูลิ้นชักดิ
นี่ไงครับ
ซีเดนนะฮะ เป็นหกแผ่นหรือเจ็ดวะ
บอกเลยว่าตอนนี้ลมไม่หนาวมาก
หนาวใจจะขาด ห้องน้ำ ครับ มันกลายเป็นโจรกันเลยสัตว์
แม็กเกอร์ครับดูตรงนี้หน่อยครับผม
พัดลมมันพัดใช่ไหมน่ะ
เฮ้ยดูพัดลมนี้
พี่นักเกอร์ดูพัดลมดิ
แม็กเกอร์อย่าส่องมากแม็กเกอร์ถอยเถอะ แม็กเกอร์
พัดลมมันพัดได้ไงวะ
ลมไง คนนี้มันมีลม
โอ้โหพี่มีเสาสัญญาณด้วยวะ
ต่อครับทุกคนอย่าหวั่นไหวครับตอนนี้
โอ้แม่งกดดันมาก ความรู้สึก
ตอนนี้เราก็มาที่ครึ่งทางนะครับ
เนี่ยก็ทางลงบันไดฮะ
เราได้ครึ่งครับก็คือสิบเก้าแผ่นก็คือสิบเจ็ดแผ่นก็ได้เจ็ดแผ่นนะครับเฮ้ยไม่น่าเชื่อครับตอนนี้เราได้เจ็ดแผ่นแล้วนะครับ
มีสิบห้าได้เจ็ดเหลือแปด
แค่เจ็ดแผ่นอืม
นี่ก็หกทับแปดนะฮะ โอ้มาค้นห้องอาจารย์
นะครับโอเคครับ
เนี่ย ความรู้สึกไม่ใช่เลย ผมก็จำไม่ได้ครับว่าผมไว้ไหนบ้าง
อย่าครับใจเย็นครับแม็กเกอร์
จะอย่าเพิ่งไปโบกรถครับ เอาครับเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย ห้าบาทสิบบาทนะ เฮ้ยใครก็ได้มาตีโรตีให้เสียงอะไรวะ
ไม่มีเสียงเลยหรอ
เปิดตู้เย็นดิเผื่อมีน้ำกิน
เปิดสิวะ
เปิดจริงเว้ย โอ้โหมีแยมด้วย น้ำปลา
ไรสาระ พี่พี่ชายไม่มีเสียงใช่ไหม
ลงเถอะแม่งกดดันชิบหาย ต้องไปดูสนามเด็กเล่นนะ สงสัยห้องนี้เปิดได้ไงวะ
คุณครับคุณถ่ายพวกผมหน่อยครับ
ถ่ายครับ
เรายังไม่เดินไปเลยนะครับ
ไปครับลงล่างเถอะครับมันกดดันยังไงไม่รู้ เฮ้ยลงมาแม่งโล่งเลย
โอเคครับผมก็ลงมาด้านล่างแล้วครับ ก็ตามที่เห็นนะ
โหตกใจใจแทบช็อก
ปีแปดครับปีสามครับปีสาม ไอ้เกิดครับกระเป๋า
เฮ้ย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 ไม้กวาด
ใคร ฮัลโหลครับแม่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะนอนบ้านแม่เกอร์ เออเขาอยู่ในเมืองมีอะไร
ตอนนี้เราได้กี่แผ่น
ไปบ้านเกอร์ เออไม่ไม่ไม่มีอะไร กลับมา มือกล้องครับ ตอนนี้เราได้
นี่ไปดูสนามเด็กเล่นปะ
เยอะมาก
ได้เจ็ดแผ่นครับ
นอนไหน
ได้อะไรบ้างไอ้กล้อง
มากับแม็กเกอร์
มือกล้องครับตอนนี้เราก็ได้เจ็ดแผ่นแล้วครับตอนนี้
โอเคแจกไพ่จับแจกไพ่ครับ
โอเคครับไม่มี
คำว่า Resident นะฮะ
Slender Man
Slender Man
Shadow
No no
no no no Kill หรือว่าฆ่ามาแล้ว
นน
เออเพจ have fifteen แปลว่าเพจกระดาษมีห้าแผ่นนะฮะ
Slender
Shadow
ความมืดครับ
แล้วก็ Slender ครับ
โอเคครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มาเจ็ดแผ่นเหลืออีกแปดครับ
ครับแปดครับเหลือแปดครับเราก็มาได้ครึ่งทางแล้วที่เรา แล้วครับแม่แล้วครับแม่
เออไปดูในสนามเด็กเล่นดีกว่าครับ มันอาจจะมีอะไรบางอย่าง อาจจะมีวิญญาณอยู่ก็เป็นได้
อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็
เออเพราะตรงนี้เจนสัมผัสได้นะครับ ว่ามีพลังงานแรงมากนะครับตรงนี้ฮะ
ไม่ให้จีนแล้วมึงใครกันแน่
ตูดช้างมีหรือเปล่าครับ
<laughs> ตัวช้าง ช้างนะครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ยตรงนี้มันอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวอยากรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรวะ
ไอ้ที่ขายของมั้ง
ไปเข้าไปดูกัน
เฮ้ย โอเคครับ
เดทนะฮะ
เจอแล้วครับตายแล้วครับ
คำว่าเดทนะผมก็จำไม่ได้ไงครับว่าผมติดไว้ไหนครับ
โอเคครับได้แปดแผ่นแล้วนะครับตอนนี้
แต่ถ้าคำว่าเดทนะฮะมาใหม่แปลว่าตายนะครับ
นี่คือที่เตรียม
โอ้โห บรรยากาศนี่ใช่
นี่เตรียม ใช่ครับน่ากลัวสุดๆสามารถเข้าไปในนี้ได้ไหมครับเนี่ย
ไม่สามารถเข้าไปได้ครับ
โอเค
นอกจากคุณจะปีนเข้า
วิหมอ
โอเคสว่างขึ้นเยอะ อะไร นี่ตกหลุม โหเครียดมาก อาคารนี้ก็ไม่มีนะฮะจำไม่ผิดไม่มี
ไม่มีนะครับ
อาคารนี้เป็นอาคารเด็กป สี่ กับป สาม
ไอ้เหี้ยห้องใหญ่ให้ทุกคนเลย เดินไปห้อง
นี่ก็เป็นหอประชุมใหม่นะฮะ พัดลมพัดได้ไงวะเฮ้ยพัดลมพัดได้ไงวะ
ถ่ายครับถ่ายครับถ่าย
พัดลมพัดได้ไงวะ
เห็นแล้วครับถ่ายมาครับ ขึ้นมาครับมือกล้อง
ผมขึ้นไม่ได้ครับผมจะนั่งครับ ขอนั่งโต๊ะหนึ่งนะฮะ อ๋อครับโต๊ะจีนครับโต๊ะจีนครับ โอ้โหลงสะดังเชียว โอ้ ไปหาต่อไหมครับ เฮ้ยขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน เฮ้ยขึ้นบนปะ
ดูให้เพื่อนคุณรถ
โอ้โหตะกี้วิ่งหนีแม่ง
ไม่เสียงไอ้คนนั้น
เฮ้ยกูเจอกระดาษว่ะ
ไหน ไม่เจอกระดาษเฮ้ย กูเห็นกระดาษมึงสนใจกระดาษด้วยเหรอวะ
ไหนกันกระจก
บอกมาเร็ว
แค่แปดแผ่นแล้วฮะ
ไม่ใช่เหี้ย
เฮ้ยตินตินติน
เจอแขกแล้วเหี้ยต้องเปิดดิไนเกอร์
อะไรอ่ะ ไอ ซี ยู ผมเห็นคุณ โอ้โห กี่แผ่นละ กี่แผ่นละ
ลอยมาก่อนครับลอยมาก่อนลอยมา
รู้สึกว่าเขาจะอยู่ด้านหน้านะฮะ
มันมีตรง
มาขโมยของเงียบๆไว้
ปีนออกปีนออกเลย
ตรงนี้ไม่มี
ปีนออกปีนออกเร็วๆพอน พอนหาทางปีนออกเร็ว
ทีนี้อ่ะ
อืมสิครับปีนออกเร็ว
จอกเหรอ
ออก
ออกด้านหลัง
ออกลงอย่าเพิ่งไปอย่าไปทางนั้น
ก็ตามมาออกด้านหลัง พาลงอยู่ด้านหน้า ไม่พาลงก็คนทาสีอ่ะ
สี่
อยู่ฝั่งนู้นฮะ อืมเดี๋ยวพาออกหน้า เฮ้ย ได้ยินไหมได้ยิน ทางนี้ทางนี้ โอเคตัวนี้คนที่เสื้อขาวอยู่ด้านหลังไปด้านหน้าลูก สนวิ่งแล้วลูก เห็นแล้ว วิ่งไป เหี้ย โอเคครับหลังจากคลิปเมื่อกี้เราวิ่งหนีพาลงกันแทบเป็นแทบตาย
Slender
เออใช่เขาเรียกว่า Slender ครับ Slender ลงครับ Slender พาลง
เราจะเดินต่อไปครับว่าตอนนี้เราแพ้กันแล้วครับ fail
โหได้สิบแผ่นแล้วนะ
fail ครับไม่ไหวครับ
โอ้โหแม่งขอบเลย
ขอสัมภาษณ์ ครับแรกก็มากตอนนี้โคตรเหนื่อยมากเลยอะทั้งเหนื่อยทั้งกลัวครับเมื่อกี้ โอเคครับดูครับผมได้เข่าแตกครับ
ตกน้ำนะครับ
ตกน้ำครับ โอ้
เฮ้ยทำอะไรน่ะทำอะไรน่ะ
ต่อครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้วันหน้าเราจะไปที่ไหนสถานที่ไหนณที่แห่งใดก็
ในอุดรเนี่ย
โอเคครับจังหวัดอุดรนะฮะ
โอเคครับสวัสดีครับ